บุ๋มปนัดดาเผยชมพู่อารยาเงินบริจาคช่วยน้ำท่วมเชียงรายหนึ่งล้านบาทพร้อมกับคำขอร้องเป็นห่วงคนท้องนางเอกสาวคุณแม่ซุปตาชมพู่อารยาหลังเจอชาวเน็ตบางคนเข้ามาดราม่าใต้ภาพที่เธอ และเพื่อนๆนั่งรับประทานขนมอยู่กับเพื่อนๆด้วยประโยคที่ว่าสงสารคนเชียงรายจังกำลังอดอดอยากอยากไม่ต้องงอมานั่งแต่งตัวสวย จากนั้นได้มีแฟนคลับของชมพู่เข้ามาถล่มคอมเมนต์รายนี้แบบฉ่ำพร้อมกับตั้งคำถามว่าชมพู่ทำผิดอะไรแต่ต้องบอกว่าชมพู่อารยาเธอคือนางฟ้าของแฟนคลับและของทุกคนอยู่แล้วล่าสุดบุ๋มปนัดดาได้ลงภาพของชมพู่อารยา พร้อมกับโชว์สลิปเงินบริจาคช่วยน้ำท่วมเป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านบาท มอบให้กับมูลนิธิองค์กรทำดีในนามของบริษัทที่ชื่อว่าบริษัทของชมจำกัดซึ่งบุ๋มปนัดดาได้เขียนบอกเล่าไว้ว่า มีผู้ใจบุญไม่ประสงค์ออกนามได้มอบเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านบาทให้กับมูลนิธิองค์กรทำดีเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมโดยผู้ไม่ประสงค์ออกนามแจ้งมาว่าหนูขอร้องแม่ได้ไหมคะแม่อย่าลงน้ำนะคะแม่คอยประจำการสั่งอยู่ข้างบนก็พอถือว่าหนูขอร้องนะคะจากนั้นได้มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นอาทิชมพู่ช่วยตลอดแต่ไม่ชอบออกสื่อพี่อ้ำด้วยไม่ชอบออกสื่อพวกดราม่าว่าตัวมัมฉันฉันจะตบปากฉันรู้ว่าแม่ชมทำเพราะฉันติดตามแม่ชมมานานมากดูชื่อบริษัทเท่านั้นขอบคุณแม่ชมพู่ของน้องเกลพี่สายฟ้าพี่พายุบางคนจะได้เลิกแซะแม่ชมเสียทีนี่รู้อยู่แล้ว ถึงไม่เป็นข่าวก็มั่นใจว่า ชมพู่บริจาคแน่นอนเพราะนางจิตใจดีพี่อ้ำอีกคนที่ชอบบริจาคโดยไม่ต้องบอกสื่อ